นี่จะเป็นตอนเปิดซีซั่นที่โคตรอลังการ โคตรมัน แล้วก็โคตร epic ที่สุดใน Rick and Morty กับการแหกคุกโดยมันสมองของริกซานเชสชายผู้อัจฉริยะที่สุดในจักรวาลตัวจริง ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความครับ ไปพบกับหนึ่งในตอนที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดกันกับ Rick and Morty season สาม อี พี ที่หนึ่งครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วทำใจให้สบาย ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เตรียมยาพาราไว้สักกระปุกหนึ่งก็ดีนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ร้านอาหารโชนี่สร้านประจำของริก ครอบครัวสมิธกำลังนั่งฟังริกขิงถึงตอนที่แหกคุกออกมาได้อย่างเมามัน เบสแทรกขึ้นมาว่าไหนๆริกก็กลับมาแล้วอ่ะทำไมเราไม่กลับบ้านกันนะมัวแต่อยู่ที่นี่ทำไม ริกก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ แถมยังสั่งให้เจอรี่พับตัว สิบสอง ครั้งอีก แต่เจอรี่พับตัวได้แค่ หก ครั้งเอง ทุกอย่างก็เลยถูกเปิดเผยว่า ตอนนี้ริกของเรากำลังถูกเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าคอนวิเลียสแดเนียลคนของสหพันธ์กาแล็กซี่ลวงลับข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ แต่เพราะสมองของเขาซับซ้อนเกินไป เครื่อง Brain Link เลยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก่อนภาพจะเผยให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราเห็นว่าริกกำลังอยู่กับครอบครัวนั้น เป็นแค่ความทรงจำปลอมๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเครื่อง Brain Link ต่างหาก แต่ก็ยากหน่อยละครับ เพราะเล่นจะมาล้วงความลับจากคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลอย่างริกซานเชสเนี่ยก่อนเราจะได้เห็นว่าริกในชุดนักโทษกำลังถูกเลเซอร์บางอย่างเจาะไปที่สมอง เพื่อเค้นเอาความลับภายในนั้นจากเขา ซึ่งควบคุมงานทั้งหมดโดยเจ้าหน้าที่จากสหพันธ์กาแล็กซี่ และหนึ่งในนั้นยังเอ่ยปากออกมาเองเลยว่า นี่เป็นงานที่หินที่สุดแล้วล่ะ เพราะไอ้บ้าเนี่ยมันดันมีสมองที่ซับซ้อนที่สุดในกาแล็กซี่ แถมยังสร้างความทรงจำปลอมขึ้นมาได้เองอีกด้วย ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ภาพตัดกลับมาที่โลก ตอนนี้โลกที่รู้จักเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ รวมถึงเจอรี่ของเราด้วย เพราะจากการมาของสหพันธ์กาแล็กซี่ทำให้หัวหน้าครอบครัวต้องมีงานทำเท่านั้น เจอรี่ก็เลยได้งานมาแบบงงๆ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำงานอะไร เอ้า อะไรวะเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทุกคนในครอบครัวสมิธกำลังจะนั่งทานข้าวที่เป็นเม็ดยากันอยู่ เพราะเผด็จการพวกนั้นมันให้คนที่อยู่ใต้ปกครองของมันกินยากล่อมประสาทเป็นอาหารหลัก เพราะกินแล้วจะได้รู้สึกผ่อนคลาย และไม่คิดว่าตัวเองกำลังถูกกดขี่อยู่นั่นเอง แถมที่เจอรี่ทำงานทุกวันเนี่ยก็ไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างถูกเปลี่ยนเป็นเม็ดยาทั้งหมด ซึ่งมันโหดร้ายมากๆ ถึงขนาดว่าถ้าไม่กินหรืองอแงก็จะถูกยัดให้กินลูกเดียว มอร์ตี้ก็เพิ่งโดนไปซัมเมอร์ทนไม่ไหวกับโลกที่เป็นแบบนี้แล้ว ถ้าตาริกอยู่เขาจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้แน่ๆ และทันทีที่พูดชื่อของเขาคนนั้นออกมา บนโต๊ะกินข้าวก็เดือดเป็นไฟ เพราะครอบครัวสมิธตอนนี้เกลียดริกมากๆ เบสบอกว่าเขาอะทิ้งครอบครัวไป เขาเป็นคนไม่รับผิดชอบอะไรเลย อย่าไปบูชาคนชั่วๆแบบนั้นเถอะ แล้วก็พล่ามถึงชีวิตที่เบสต้องการ ชีวิตที่เธออยากให้ลูกได้เป็นศัลยแพทย์ม้าเหมือนตัวเอง จะได้ใช้เทคโนโลยีต่างดาวทำให้ม้าแข็งแรงตลอดไป ซัมเมอร์ที่ทนฟังมานานก็ทนไม่ไหว รีบวิ่งขึ้นห้องไปอุดอู้อยู่คนเดียวซะยังจะดีสักกว่า ต้องอยู่ในโลกที่บิดเบี้ยวแบบนี้ ภาพตัดกลับมาที่ร้านโชนี่ส agent คอนวิเลียสแดเนียลกำลังสืบสวนริกซานเชสต่อ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมริกต้องเลือกให้ร้านโชนี่สมาแสดงในส่วนสมองเซเรเบลัมด้วย เพราะชอบพาครอบครัวมาอย่างนั้นเหรอ แต่ช่างเถอะไม่ว่ายังไงถึงริกจะรู้สึกปลอดภัยที่อยู่ร้านนี้ แต่เขาก็กำลังถูกสอบสวนด้วยเจ้าหน้าที่สุดเก๋าอยู่ เขาต้องมีอึดอัดบ้างแหละ เพราะฉะนั้นคอนวิเลียสแดเนียลเลยเสนอให้ริกพาพวกเราไปที่อื่นบ้างสิ ริกก็กวนตีนไปว่านายอยากเห็นฉันจูโดครั้งแรกไหมล่ะ หรืออยากจะเห็นฉันค้นพบการเดินทางข้ามมิติเลยล่ะ และทันทีที่พูดถึงเรื่องการเดินทางข้ามมิติ เจ้าหน้าที่แดเนียลก็เกิดปากหงิกขึ้นมาซะดื้อๆ ริกเริ่มสังเกตพิรุธของหมอนั่นออก แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร กำแพงในร้านโชนีสก็เริ่มพังทลายลงมา ทำให้คอนวิเลียสแดเนียลรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจะต้องเป็นอะไรที่กระทบกำแพงจิตใจของริกแน่ๆ คนเราอ่ะโกหกคนอื่นได้ แต่ไม่สามารถโกหกตัวเองได้หรอก แล้วเขาก็เปิดหน้าต่างออกไปเผยให้เห็นความทรงจำที่ริกค้นพบประตูมิติครั้งแรก และเงาตรงนั้นคือภรรยาของริกกับเบธตัวน้อยนั่นเอง ริกบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่เขาทำมันสำเร็จ เขาได้สร้างสุดยอดไอเทมระดับจักรวาลที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน แต่ในเรื่องดีกลับมีเรื่องร้ายสุดๆ เพราะวันนั้นเขาสูญเสียภรรยาและลูกสาวไปในเหตุการณ์เดียวกัน คอนวิเลียสแดเนียลจึงเสนอทางเลือกให้ ระหว่างการปล่อยความทรงจำส่วนนี้ตายไปกับสมองเซเรเบลลัมของริกเอง หรือจะให้พาไปที่นั่นเพื่อบอกลาภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายดีล่ะ ซึ่งแน่นอนริกเลือกจะไปอย่างหลังเพื่อทำสิ่งที่ค้างคาใจให้เสร็จ ภาพตัดกลับมาบนโลกในคืนที่อากาศแปรปรวนสุดๆ ซัมเมอร์กำลังหาของอะไรบางอย่างในโรงรถที่เคยเป็นห้องทดลองของริก มอร์ตี้ก็งงว่าซัมเมอร์เป็นอะไรของเขาเนี่ย ซัมเมอร์พยายามอธิบายว่าริกจะต้องมีห้องทดลองลับของเขาสิ เขาต้องมีปืนเลเซอร์ หรือไม่ก็รถถังอวกาศ ส่วนไอ้แมลงวันพวกเนี้ยถ้าเรียงถูกมันจะต้องมีโฮโลแกรมหรือปลดล็อกทางเข้าลับแน่ๆ แต่ริกต้องมีไม้เด็ดสินะ เราจะเอาของพวกนั้นไปช่วยตากันมอร์ตี้ แต่ทางด้านมอร์ตี้ที่เชื่อว่าพี่สาวเริ่มจะเสียสติไปแล้ว ก็เข้ามาปลอบว่าอะไรๆอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ริกเขาทิ้งเราไปแล้ว ซัมเมอร์เลยด่ากลับว่าพวกแกมันปอดแหกทั้งพ่อทั้งแม่และก็ทั้งแกเลย แกไม่เคยปริปากสักคำหลังจากที่ริกถูกจับไป พวกแกมันลูกแหง่ที่ยอมให้พวกสหพันธ์บ้าบอเข้ามากดขี่เหมือนกับเราไม่ใช่คน ถ้าริกอยู่ที่เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราแน่ๆ ซึ่งมันทำให้มอร์ตี้สติแตกไปเลยครับ ถ้าซัมเมอร์อยากจะให้ไอคนเห็นแก่ตัวที่ไม่เคยนึกถึงครอบครัว และทิ้งให้พวกเราอยู่ในโลกพังๆที่ตัวเองเป็นคนก่อนักละก็ พี่ก็หยิบพลั่วนี่แล้วไปขุดศพของคนที่พี่เทิดทูนออกมาเองก็แล้วกันซัมเมอร์ก็เลยนึกขึ้นได้ ครั้งแรกที่มอร์ตี้บอกเธอว่าการเดินทางข้ามมิติมีจริง คือตอนที่รู้ว่าริกกับมอร์ตี้ตัวจริงในมิติของเธอได้ตายไปแล้ว และศพถูกฝังอยู่ในสวนหลังบ้านนั่นเอง ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับ มันก็คือเหตุการณ์ในตอนที่ แปด ของซีซั่นแรกนั่นแหละครับซัมเมอร์รีบหยิบพลั่วแล้ววิ่งไปหลังบ้านทันที เธอใช้พลั่วขุดดินลึกลงไปจนพบศพของริกคนนั้น สภาพศพตอนนี้คือเละไม่มีชิ้นดีเหลือแค่โครงกระดูก เอาล่ะ เราเจอศพของตาแล้ว เราจะทำอะไรกับมันดีนะ ภาพตัดกลับมาในสมองของริก ทั้งคู่กำลังขับรถไปที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างขึ้น ที่นั่นเราจะได้เห็นว่าแต่ก่อนริกยังผมสั้นเรียบร้อยและยังใส่กางเกงสีน้ำเงินอยู่เลย เขากำลังทดลองประตูข้ามมิติ แต่ยังไม่สำเร็จมันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วจู่ๆก็มีริกจากอีกมิติหนึ่งเดินทางมาหาแล้วบอกริกหนุ่มว่านายจะเป็นคนที่คิดค้นมันสำเร็จคนแรก เจ้าสาสารที่จะทำให้พวกเราเดินทางข้ามมิติได้ เราจะมีตัวตนที่ไม่สิ้นสุด เราจะมีเรานับไม่ถ้วนในจักรวาลที่เป็นอนันต์และตั้งตัวเป็นดั่งพระเจ้าของจักรวาล ริกหนุ่มก็งงว่าไอหมอนี่มันพูดอะไรของมันวะเนี่ย แล้วทำไมหน้าตามันเหมือนเขาเลย ริกต่างมิติเลยโชว์ปืนข้ามมิติของตัวเองให้ดู เพื่อพิสูจน์ว่าที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของริกซานเชส ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซัมเมอร์คิดอะไรออกพอดี ว่าจะทำอะไรกับศพของริกคนนี้ดี ใช่แล้ว ปืนข้ามมิติไง ในที่สุดทั้งคู่ก็เจอหนทางที่จะไปช่วยริก ซี หนึ่งสามเจ็ด ของพวกเขา ซัมเมอร์ยกปืนข้ามมิติสีเขียวประกายแสงขึ้นเหนือหัว เหมือนเป็นการประกาศว่าภารกิจครั้งสำคัญในการช่วยเหลือตาริกได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่แผนคืออะไรล่ะ มอร์ตี้ถาม แผนน่ะไม่มีหรอก ค่อยคิดระหว่างทาง ตาริกเขาทำแบบนั้น และนั่นแหละคือวิถีของฮีโร่ มอร์ตี้ก็แบบ ได้ พี่อยากเห็นมากใช่ไหมว่าริกเป็นฮีโร่แบบไหน มอร์ตี้ก็เลยคว้าปืนข้ามมิติมาแล้วจะพาไปยังที่ที่หนึ่งให้เห็นเป็นขวัญตา แต่ก็ถูกหุ่นยนต์รับใช้สกัดไว้ก่อน ทั้งคู่เกือบจะเสียท่า แต่ดีที่มอร์ตี้ยิงประตูมิติไปที่พื้นซะก่อน จนทั้งสามร่วงไปพร้อมกัน พวกเขาโผล่มาที่มิติหนึ่ง ที่นั่นดูทรุดโทรมมากๆ บ้านเมืองกลายเป็นซากปรักหักพัง ต้นไม้ใบหญ้าคลุมไปทั่วบริเวณ ราวกับที่นี่เป็นโลกหลังวันล่มสลายยังไงอย่างนั้น และก่อนที่ทั้งคู่จะเสียท่าก็มีดาบปริศนาฟันเข้ามาที่หุ่นยนต์นั่นจนพังทันเวลาพอดี และคนที่ช่วยเหลือพวกเขาก็คือเจอรี่ในคราบคนป่ากับซัมเมอร์อีกเวอร์ชั่นที่เป็นนักล่าเหมือนกันนั่นเอง นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ภาพตัดกลับมาที่เหตุการณ์ตอนริกยังหนุ่ม เขายังยืนคุยกับริกคนนั้นอยู่ หมอนั่นบอกว่าให้ริกหนุ่มประดิษฐ์ปืนข้ามมิติตัวแรกขึ้นมาซะ ตอนนี้เขาฉลาดที่สุดในโลกก็จริง แต่ถ้าทำปืนข้ามมิติสำเร็จ เขาจะกลายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลทันที แต่ริกหนุ่มปฏิเสธ ตอนนี้เขาพอใจที่จะอยู่แบบนี้กับครอบครัวสุดที่รักของเขาทำให้ริกคนนั้นโกรธมาก แล้วก็ข้ามมิติกลับไป เป็นเวลาเดียวกับที่ไดแอนซานเชสภรรยาของริกเปิดประตูเข้ามาพอดี เธอเป็นคนน่ารักและคอยชื่นชมริกอยู่เสมอเวลาเขาประดิษฐ์อะไรเจ๋งๆได้ ริกรักภรรยาของเขามาก และจะขอใช้เวลาที่เหลือไปกับเธอและลูกสาวดีกว่า วิทยาศาสตร์ขอพักเอาไว้ก่อน แต่ทว่ายังไม่ทันที่ครอบครัวซานเชสจะได้ออกไปจากบ้าน ประตูมิติก็เปิดออกอีกครั้ง ริกซีหนึ่งสามเจ็ดของเราปิดตากุมขมับ เพราะรู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น มีลูกระเบิดกลมๆตกลงมาจากประตูมิตินั่น ชั่วพริบตา บริเวณนั้นก็ราบเป็นหน้ากลอง ไดแอนและเบสซานเชสเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ดูเหมือนการปฏิเสธเจ้าหมอนั่นจะส่งผลใหญ่หลวงกว่าที่คิดซะแล้ว ภาพตัดกลับมาที่โลกอพอคาลิปส์ครอบครัวสมิธทั้งหมดกำลังนั่งกินซากของสัตว์กลายพันธุ์เป็นอาหารอยู่ มอร์ตี้อธิบายว่านี่แหละคือโลกการผจญภัยที่ซัมเมอร์ไม่เคยได้เห็น มันเป็นโลกที่ริกทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังนั่นเอง และเมื่อให้ซัมเมอร์เข้าใจแล้ว ทั้งคู่ก็จะขอตัวกลับ แต่เจอรี่คนป่าไม่ยอมให้กลับ แถมยังทำเรื่องเลวร้ายที่สุด อย่างการพังปืนประตูมิติทิ้งซะอย่างนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่าเหม็นกลิ่นริกนี่มันชิบหายของจริงเลยล่ะ แล้วพวกกูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย ทันทีที่ปืนข้ามมิติถูกพังไป เหล่าสภาริกก็ข้ามมิติมาตามพิกัดทันที พวกเขาได้รับสัญญาณไม่ชอบมาพากล ก็เลยมาตรวจเช็คดูจนพบกับโลกใบนี้ ริกจากสภาริกใช้ปืนแช่แข็งยิงใส่ซัมเมอร์ เบธและเจอรี่คนป่า ก่อนพวกเขาจะลงมือทำอะไรโง่ๆ มอร์ตี้บอกว่าเขาคือมอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด อย่าเพิ่งยิง ริก ซี หนึ่งสามเจ็ด ของผมถูกสหพันธ์กาแล็กซี่จับตัวไป เรากำลังจะไปช่วยเขาซึ่งตรงนี้ก็เป็นการย้ำอีกครั้งนะครับว่ามอร์ตี้คนนี้คือมอร์ตี้ ซี หนึ่งสามเจ็ด จริงๆ คนของสภาริกเห็นว่าไม่ได้การและเจ้าริก ซี หนึ่งสามเจ็ด มันกุมความลับของสภาริกเอาไว้มากมาย คงแย่แน่ถ้ามันถูกคายความลับออกไป เราปล่อยให้ข้อมูลเหล่านั้นตกอยู่ในมือของสหพันธ์กาแล็กซี่ไม่ได้เด็ดขาด สภาริกจึงสั่งการให้หน่วยซิลริกบุกเข้าไปในคุกแห่งนั้นทันที แต่นั่นไม่ใช่ภารกิจช่วยเหลือ แต่มันคือภารกิจลอบสังหารริก ซี หนึ่งสามเจ็ด ต่างหากส่วนทางด้านริก ซี หนึ่งสามเจ็ด ของเราในขณะนี้ หลังจากภรรยาและลูกเสียชีวิตไป เขาก็นั่งงมประดิษฐ์ปืนข้ามมิติตรงนั้นเลย และในที่สุดก็สำเร็จ ฉันทำได้แล้ว ฉันแม่งทำได้แล้วว่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของไอเทมระดับจักรวาลที่ริกสร้างขึ้น เขาบอกว่าที่ทำสำเร็จก็เพราะเขาใช้สูตรเลขสามบรรทัดที่เกิดขึ้นในหัวเองระหว่างที่ครอบครัวตาย มันเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตธรรมดากับชีวิตที่ไร้ความรู้สึก ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้น เขาจะไม่มีวันหาทางสร้างปืนข้ามมิติได้เลยริกคายความลับออกมาหมดเปลือก ในที่สุดคอนวิเลียสแดเนียลก็ทำสำเร็จครับ เขาได้สูตรในการสร้างปืนข้ามมิติมาแล้ว ให้ตายสิ แกทำได้ยอดเยี่ยมมาก เจ้าหน้าที่ข้างนอกได้รับข้อมูลสำคัญมาเรียบร้อย ในตอนนี้ริกซานเชสหมดประโยชน์กับพวกเขาแล้ว เขาจะปล่อยให้ริกตายไปพร้อมกับความทรงจำ เพราะเครื่อง Brain Link กำลังจะหลอมสมองของริกให้เหลวเป็นน้ำในอีกไม่นาน แต่ทว่าคอนวิเลียสแดเนียลกลับติดต่อให้คนข้างนอกพาเขาออกไปไม่ได้ซะอย่างนั้น ทำไมกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะและจนท้ายที่สุดริกก็เฉลยว่าสูตรที่เขาให้ไปไม่ใช่สูตรของปืนทะลุมิติหรอก แต่มันคือไวรัสที่จะช่วยให้ริกคุมเครื่อง Brain Link ได้จากภายในต่างหาก จริงอยู่ที่เขาไม่สามารถดัดแปลงความทรงจำตัวเองได้ แต่ก็ใช่ว่าเราจะดัดแปลงเรื่องที่มโนขึ้นมาเองไม่ได้นี่ และภาพที่เห็นทั้งหมดก็ถูกพับเก็บไปราวกับฉากถ่ายหนัง และทั้งคู่ก็กลับมาอยู่ที่ร้านโชนี่อีกครั้ง คอนวิเลียสแดเนียลและพวกสหพันธ์กาแล็กซี่เสียท่าให้ริกเต็มๆทุกอย่างอยู่ในแผนของเขาตั้งแต่ต้นแล้วดูเหมือน trick ตอนที่ใช้กับพวกนักต้มตุ๋นแห่งจักรวาลในตอนที่สี่ของซีซั่นแรกจะได้ผลอีกครั้งแฮะ แผนทั้งหมดเริ่มต้นที่ริกเลือกจะแสดงภาพในสมองส่วน cerebellum ให้เป็นเหมือนในร้านโชนี่สก็เพื่อทำให้คอร์วิเลียสแดเนียลรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัย เขาจะได้คายความลับออกมาว่าพวกสหพันธ์กาแล็กซี่ส่งมันมาเพื่อล้วงความลับอะไรกันแน่ และทันทีที่พูดถึงการข้ามมิติ เจ้าหน้าที่ก็ปากหงิกขึ้นมา เพราะนี่แหละคือข้อมูลสำคัญระดับสูงที่โอกาสจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทำให้ริกสังเกตพิรุธได้ และเมื่อรู้ว่าพวกมันต้องการจะล้วงความลับเกี่ยวกับสูตรการสร้างปืนข้ามมิติ เขาเลยจัดฉากสร้างเรื่องมโนขึ้นมาทั้งหมด ตั้งแต่ขับรถ ตั้งแต่การเจอริกต่างมิติ ตั้งแต่ใส่กางเกงสีน้ำเงิน หรือกระทั่งเหตุการณ์นั้น ทุกอย่างคือของปลอมที่ริกมโนขึ้นมาเองเพื่อปล่อยไวรัสเข้าสู่เครื่อง Brain Link ปูทางให้เขาขโมยสมองของคอนวิเลียสแดเนียลในโลกชีวิตจริง และปล่อยให้เจ้านี่ตายไปกับร่างกายและความทรงจำของเขา เอาสิครับ เล่นกับใครไม่เล่น นี่คือชายผู้ฉลาดที่สุดในจักรวาลนะเว้ย ในตอนนี้ริกกลับมาข้างนอกได้สำเร็จ สมองและความทรงจำของเขาถูกโอนย้ายมาอยู่ในร่างของ agent คอนวิเลียสแดเนียล โดยที่ทุกคนที่นั่นไม่รู้เลยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคอนวิเลียสแดเนียลในการขโมยสูตรปืนข้ามมิติจากริกซานเชสมาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่สงสัยก็คือทำไมริกซานเชสถึงยอมมามอบตัวกันนะ ริกในร่างของเจ้าหน้าที่ก็เลยแกล้งบอกสิ่งที่เขารู้ไปว่า เป็นไปได้ที่ไอ้หมอเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องถูกสอบสวนในที่ที่มีทั้งอาชญากร กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุด และเต็มไปด้วยข้อมูลที่สำคัญมากมาย ซึ่งสามารถใช้ล้มสหพันธ์กาแล็กซี่ได้มั้งเขาเลยยอมมามอบตัวน่ะแล้วเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำของเจ้าหน้าที่ระดับ เก้า สักหน่อย โดยแกล้งถามรหัสผ่านจากพวกมันจะได้เข้าถึงข้อมูลสูงสุดได้จากภายใน แต่ทว่าหน่วยซีลริกจากสภาริกกลับบุกเข้ามาถึงคุกซะก่อน พวกเขากราดยิงเจ้าหน้าที่ตายเกลี้ยง ทั้งที่ยังบอกรหัสผ่านไม่เสร็จเลย ชิบหายแล้วไอ้พวกนี้มันทำเสียเรื่องหมด ระหว่างชุลมุนกันอยู่นั่นเอง ริก ดี เก้าเก้า เดินมาทำภารกิจให้ลุล่วง ด้วยการปลิดชีพริก ซี หนึ่งสามเจ็ด หรือริกที่อันตรายที่สุดทันที เขายิงร่างนั้นจนสมองเละโดยไม่ลังเล แต่ไม่ทันได้ระวัง ริกในร่างของแมลงสบโอกาสใช้เครื่อง Brain Link ย้ายสมองของเขาไปยังริก ดี เก้าเก้า ได้ทันเวลา ก่อนที่จะถูกริกอีกคนยิงจนตาย ริกในร่างใหม่จัดการเก็บหน่วยซีลริกซะเกลี้ยง แต่ก่อนที่ริกผม dreadlock จะตาย เขาบอกให้ใจเย็นก่อน แล้วบอกว่ามอร์ตี้กับซัมเมอร์ของนายอยู่กับเราที่ซิทาเดล เขาถูกจับเป็นนักโทษในข้อหาใช้ปืนข้ามมิติที่ไม่ได้ลงทะเบียน แต่ริกไม่ฟังแล้วก็ยิงหมอนั่นจนตาย ก่อนจะขึ้นยานไปเพื่อออกไปช่วยหลานๆของเขาณซิทาเดลหรือป้อมปราการริก มอร์ตี้กับซัมเมอร์ถูกส่งมายังที่นี่เพื่อสอบสวน และได้รับข่าวร้ายที่สุดว่าริก ซี หนึ่งสามเจ็ด หรือตาของพวกเขาถูกสังหารลงในที่เกิดเหตุเรียบร้อย เป็นเวลาเดียวกับที่ริกในร่าง ดี เก้าเก้า เดินทางกลับมาถึงซิทาเดลพอดี เจ้าหน้าที่แจ้งกับผู้บัญชาการริกว่าเขาเป็นคนเดียวที่เหลือรอด หน่วยซีลที่เหลือตายเรียบ และต้องการรายงานเรื่องทั้งหมดกับผู้บัญชาการริกเท่านั้น ทันทีที่ผู้บัญชาการริกพูดสาย ริกของเราก็เปิดเครื่อง Brain Link ระยะไกลที่ดัดแปลงจากอะไหล่ในยาน จนสมองเขาถูกย้ายเข้าไปในร่างผู้บัญชาการริกอีกครั้ง ตอนนี้เขาได้ควบคุมร่างของผู้บัญชาการสูงสุดของสภาริกแล้ว ก่อนจะสั่งให้ระเบิดยานของริก ดี เก้าเก้า ทิ้ง แล้วป้ายข้อหาว่าหมอนั่นเป็นสายลับณห้องไต่สวน ซัมเมอร์กับมอร์ตี้ถูกส่งมารับข้อกล่าวหาในห้องที่ไม่มีความเป็นธรรมอะไรทั้งนั้น เพราะพวกสภาริกมันตัดสินเอ็นเอียงให้กับพวกที่เป็นปฏิปักษ์กับสภาริกอยู่แล้ว แถมทั้งคู่ยังเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับริก ซี หนึ่งส หนึ่งสามเจ็ด ที่ตอนนี้มีสถานะเป็นกบฏถึงแม้ตัวเขาจะตายไปแล้วก็ตาม ทางเดียวที่จะได้รับการผ่อนปรนคือการยอมสละริกให้ทางการเท่านั้นซัมเมอร์ขอให้สภาริกตัดสินโทษเธอแค่คนเดียวแล้วปล่อยน้องชายไปเพราะเขาสละริกไปแล้วริกกับมอร์ตี้ตัดขาดกันไปตั้งนานแล้วแต่มอร์ตี้กลับเดินออกมาแย้งทุกคนจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าเขาตัดขาดกับริกเพราะเขาต้องการจะปกป้องพี่สาวคนเดียวของเขาต่างหากเขาอยากให้ซัมเมอร์มีชีวิตที่ดีกว่านี้ถ้ามีริกอยู่มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเรื่องจริงจะกลายเป็นเรื่องหลอกและเรื่องถูกจะกลายเป็นผิดเพราะริกมีสมองที่ซับซ้อนมากๆริกรู้ทุกอย่างแต่เราไม่รู้อะไรเลยเขาไม่ใช่คนเลวนะแต่ก็ไม่สมควรเป็นฮีโร่แบบที่ซัมเมอร์เทิดทูนแถมยังขู่สภาริกอีกด้วยว่าระวังตัวให้ดีล่ะเพราะถ้าคุณคิดว่าเขาตายเขาจะยังอยู่และถ้าคิดว่าคุณปลอดภัยเขาจะมาจัดการคุณภาพตัดกลับมาที่ริกในร่างของผู้บัญชาการสูงสุดเขาเดินชิวๆเข้ามาในห้องควบคุมฐานที่มั่นแล้วก็กดปุ่มเคลื่อนย้ายฐานไปยังสถานที่แห่งหนึ่งทันทีแสงสีเขียววาบขึ้นมาทั่วยานก่อนจะส่งทั้งซีทาเดลไปยังใจกลางของคุกของสหพันธ์กาแล็กซี่จนทุกอย่างวุ่นวายไปหมดคนของสภาริกก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกันวะคนของสหพันธ์กาแล็กซี่ก็ซวยเพราะอยู่ๆก็ถูกบุกจากภายในทั้งที่มีระบบความปลอดภัยสูงที่สุดเพราะริกของเรารู้อยู่แล้วว่าคุกของที่นี่มันมีระบบความปลอดภัยสูงสุดในกาแล็กซี่ถ้าเราจะบุกจากข้างนอกแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยและในเมื่อบุกฝ่าตรงๆไม่ได้ก็ระเบิดมันจากข้างในเลยละกันและใช่แล้วครับความชิบหายนี้เกิดขึ้นจากน้ำมือของริก ซี หนึ่งสามเจ็ด เพียงคนเดียวเท่านั้นก่อนเขาจะขอตัวไปอึแบบชิวๆปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์ที่เหลือกันเอาเองตอนนี้ทั้งสภาริกและคุกของสหพันธ์กาแล็กซี่ล่มสลายลงไม่มีชิ้นดีเหล่าอาชญากรที่มีคดียาวเป็นหางว่าวต่างแหกคุกออกมาอาละวาดฆ่าทั้งริกทั้งมอร์ตี้จากมิติต่างๆในซิทาเดลกันเป็นว่าเล่นฝ่ายของสภาริกก็สู้ยิบตาไม่มีถอยปะทุเป็นสงครามแห่งกาแล็กซี่ที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับสตาร์วอร์ได้เลยแหละบอกแล้วว่าอย่ามาลองดีกับข้าหนึ่งในตุลาการริกเดินมาแจ้งกับคนที่เหลือในสภาริกว่าฐานที่มั่นของเราถูกย้ายมาอยู่ในเขตของรัฐบาลทุกอย่างจบแล้วนี่จะต้องเป็นฝีมือของเจ้า ซี หนึ่งสามเจ็ด แน่ๆทุกคนก็ตกใจไหนว่าหมอนั่นมันตายไปแล้วไงตุลาการริกคนหนึ่งจึงจับซัมเมอร์เป็นตัวประกันเอาไว้กันเหนียวถ้ามันเข้ามาเราจะฆ่าซัมเมอร์ทิ้งเพราะหมอนั่นมันรักหลานของตัวเองมากๆก่อนที่ตุลาการริกที่มาแจ้งข่าวจะเผยไตว่าเขานี่แหละคือริก ซี หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็เปิดฉากยิงใส่ตุลาการริกที่เหลือจนตายเรียบก่อนจะโยนปืนให้มอร์ตี้กระบอกหนึ่งไว้ป้องกันตัวตาริกคนเดิมมาช่วยพวกเขาแล้วแต่ทว่าซัมเมอร์ยังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ริกไม่มีทางเลือกเลยปั่นหมอนั่นว่าซัมเมอร์ไม่ใช่หลานฉันฉันมาเพื่อแก้แค้นพวกแกต่างหากปืนเลเซอร์พลาสมากระบอกเนี้ยถ้ายิงทะลุซัมเมอร์ไปมันจะหลอมละลายร่างของซัมเมอร์และจะไปโดนแกจนตายด้วยซึ่งระยะแค่ยี่สิบหลาเขายิงไม่พลาดแน่ซัมเมอร์ก็แบบอะไรวะเนี่ยตาไม่ได้ตั้งใจมาช่วยพวกเราเหรอ ก็เลยด่าริกกลับไป ทั้งสองฝ่ายด่ากันอยู่แบบนั้น จนมอร์ตี้ทนไม่ไหว ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือการยิงเข้าไปที่หัวตาริก เพราะเขาจะไม่ยอมให้ซัมเมอร์ตายแน่ๆ ตุลาการริกหัวเราะลั่น เพราะไม่คิดว่าความอ่อนไหวของพวกแกมันจะทำให้คนกระจอกได้ขนาดนั้น แต่ยังพลาดได้ไม่ทันไร กระสุนเลเซอร์ก็เจาะที่กระโหลกของหมอนั่นทันที ริก ซี หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด ฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพราะปืนที่ให้มอร์ตี้เป็นของปลอมที่ใช้หลอกให้พวกนั้นตายใจจะได้ช่วยซัมเมอร์ได้โดยมีโน้ตแปะเอาไว้ให้ใช้ปืนนี้แกล้งทำเป็นฆ่าริกนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วไอ้มอร์ตี้มันไม่เห็นโน้ตนั้นด้วยซ้ำนะครับ แต่ที่ยิงไปเพราะทำอะไรไม่ถูกล้วนๆ ถ้าปืนจริงริกคงตายไปแล้วล่ะ ทั้งสามวิ่งฝ่าดงกระสุนออกมาไปจนถึงห้องบัญชาการสูงสุดของคุก ริกลงมือทำภารกิจที่เขาตั้งใจมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่เขายอมมอบตัวมาจนถึงตอนนี้ ทุกอย่างลงล็อกเป๊ะๆเพื่อปูทางให้มาถึงจุดจุดนี้ นี่แหละคือการเข้าถึงเจ้าหน้าที่ระดับ เก้า โดยที่ไม่ต้องใช้รหัสผ่านซิทาเดลเป็นแค่ทางผ่านให้เขาทำลายคุกของสหพันธ์กาแล็กซี่ได้ก็เท่านั้น และตอนนี้เขากำลังจะทำลายสหพันธ์กาแล็กซี่ให้สิ้นซาก โดยการบ่อนทำลายมันจากภายในนั่นเอง ริกจัดการแฮ็กระบบเข้าไปปรับเปลี่ยนค่าสกุลเงินเบลมฟาร์กสกุลเงินที่ใช้กันทั่วกาแล็กซี่จาก หนึ่ง ให้กลายเป็นศูนย์ทำให้เศรษฐกิจแปรปรวน เพราะค่าเงินเบลมฟาร์กต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แถมประธานาธิบดีของที่นี่ยังชิงฆ่าตัวตายไปก่อน เพราะกลัวแก้ปัญหาไม่ได้อีกด้วย สุดท้ายแล้วการทำงานงกๆจะไม่มีอีกต่อไป ในเมื่อทำแล้วเงินก็ไม่ได้ช่วยอะไร จึงส่งผลให้ทางกาแล็กซี่ไปสู่ความโกลาหลอย่างแท้จริง ซึ่งก็รวมถึงโลกด้วยครับ ที่ที่ทำงานของเจอรี่ ทุกคนกำลังฆ่าฟันกันจากความขัดแย้งภายในอยู่ ในเมื่อเงินไม่มีความหมาย พวกเอเลี่ยนก็กลับดาวของมันกันหมด มนุษย์ต่างดาวทยอยกลับภูมิลำเนาของตัวเอง เป็นสัญญาณว่าสหพันธ์กาแล็กซี่ได้ล่มสลายลงแล้วในที่สุด เจอรี่หนีหัวซุกหัวซุนกลับบ้านมาหาเบธในเมื่อองค์กรนั้นล่มสลายไปแล้ว เจอรี่เลยกลับมาอยู่ในสถานะว่างงานอีกครั้ง เป็นเวลาเดียวกับที่ริก มอร์ตี้ แล้วก็ซัมเมอร์กลับมาบ้านพอดี เบธก็โล่งใจที่ครอบครัวของเธอกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนเจอรี่จะเป็นคนเดียวที่ไม่พอใจกับการกลับมาของริก เขายังเคืองที่พ่อตาชอบหาแต่เรื่องมาให้ครอบครัว แถมยังมาแย่งความรักไปอีก เจอรี่เลยกดดันให้เบธเลือกระหว่างตัวเองกับริกทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจหย่าร้างกันในที่สุด เพราะเขาไม่อยากให้ริกไปไหนอีกแล้วแม้ว่าเจอรี่จะเป็นแค่คนไม่เอาไหนที่เห็นแก่ตัวไม่แพ้กันนั่นแหละ ชนวนเหตุมันเริ่มมาจากตอนก่อนๆแล้วแหละที่เราเห็นเจอรี่มันผลาญเงิน แล้วก็ไม่ยอมหางานทำนั่นเองครับ ลองห่างกันสักพักอะไรๆน่าจะดีขึ้นนะริกเข้ามาในโรงรถแล้วจัดเรียงแมลงวันให้ถูกที่จากโรงรถกลายเป็นห้องทดลองประจำของเขา สรุปแล้วว่าเมื่อตอนต้นซัมเมอร์มันดันเดาถูกเฉยเลยวะเบธเดินมาบอกข่าวร้ายกับริกว่าเขาจะแยกทางกับเจอรี่แล้วก็เดินออกไปริกล็อกประตูอยู่กับมอร์ตี้สองคนแล้วก็กระชากมอร์ตี้มาบอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการแก้แค้นเจอรี่มาตั้งแต่แรกเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะพ่อแกกวนตีนตาเขาจงใจจะแจ้งจับตาแล้วส่งตัวให้สหพันธ์กาแล็กซี่ริกเลยจัดการทำให้องค์กรนั่นสลายไปและขโมยครอบครัวสมิธมาซะเลยเล่นกับใครไม่เล่นไอ้เจอรี่การผจญภัยของพวกเราซีซั่นนี้จะต้องสนุกอย่างแน่นอนเพราะไม่มีตัวป่วนมากวนใจแล้วเราจะออกไปทุกที่แค่ตากับแกมอร์ตี้ริกกับมอร์ตี้ตลอดมาและตลอดไปแล้วประตูโรงรถก็ปิดลงเป็นการประกาศเปิดซีซั่นสามอย่างเป็นทางการเรื่องราวต่อจากนี้จะต้องโคตรมันอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนเปิดของซีซั่นสามโคตรมัน โคตรอลังการ แล้วก็โคตรอวยริกซานเชสเลยใช่ไหมครับ แน่นอนแหละก็แกเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลนะดิ แต่เราแทบไม่มีทางเดาได้เลยว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น และผลกระทบจากการหย่าร้างของเจอรี่กับเบธเนี่ยจะส่งผลอะไรบ้าง ยังไงคงต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะและก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลย หรือแค่กดไลค์คลิปให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ ภาพตัดกลับมาให้เราได้เห็นห้องปฏิบัติการห้องหนึ่งที่เหล่ากรอมโฟไมต์กำลังรักษาใครบางคนอยู่แทมมี่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหพันธ์กาแล็กซี่เดินเข้ามาสำรวจว่าโปรเจกต์ Rebirth สำเร็จหรือยังมันพร้อมแล้วครับท่าน ก่อนที่แทมมี่จะสั่งให้ออนไลน์ได้เลยเตียงค่อยๆตั้งขึ้นมาเผยให้เห็นมนุษย์นกที่ยังไม่ตายแต่ถูกล้างสมองและแทนที่ร่างกายที่ขาดไปด้วยเหล็กกล้าไม่มีอีกแล้วมนุษย์นกผมคือมนุษย์ฟีนิกซ์แล้วทัมมี่ก็กระโดดขึ้นไปเกาะหลังก่อนมนุษย์ฟีนิกซ์จะสยายปีกใหญ่ยักษ์พร้อมด้วยไอพ่นสีแดงพุ่งออกไปข้างนอกเพื่อปฏิบัติภารกิจร่วมกับแทมมี่ดูเหมือนเพื่อนของเราจะแปรพักไปซะแล้วล่ะครับ